แล้วนะครับพร้อมนะครับ คือคดีนี้มันมีที่มาที่ไปจากการที่ผมไลฟ์สด เพื่อจะประกาศ จัดตั้งพรรคไทยภักดี แล้วมีเป้าหมายในการต่อสู้กับหนึ่งคือต่อสู้กับพรรคก้าวไกล สองต่อสู้กับคณะก้าวหน้าและสามต่อสู้กับม็อบสามนิ้วนั่นคือที่มาที่ไป และมีการพาดพิงถึงการสนับสนุนกระบวนการล้มล้างการปกครอง และหลังจากนั้นแล้วก็นำไปสู่การฟ้องร้องเฉพาะเรื่องนี้เขาฟ้องร้องผมสองคดี คดีแรกก็คือคดีที่พรรคก้าวไกลโดยนายพิธาเป็นคนฟ้องผมหมิ่นประมาท และคดีที่สองก็คือนายธนาธรเป็นคนฟ้องผมกรณี หมิ่นประมาทเหมือนกัน ครับแล้วก็ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็อย่างนี้ฮะเรื่องนี้นี่เนื่องจากว่าเขาแยก เป็นเหตุการณ์เดียวกันเขาแยกฟ้องเป็นสองคดีก็คือพรรคฟ้องหนึ่งคดีและนายธนานายธนาธรฟ้องหนึ่งคดีซึ่งพรรคฟ้องเนี่ยศาลมีคำพิพากษาไปแล้วรอบหนึ่งว่า ผมไม่ได้หมิ่นประมาทและศาลยกฟ้องแต่ทราบข่าวว่าเขากำลังอุทธรณ์ แต่วันนี้เป็นวันที่นายธนาธรฟ้องผมเอง ซึ่งจะมีคำวินิจฉัยของศาลว่าหรือคำพิพากษาของศาลว่าศาลจะว่ายังไงแต่ในการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าด้วยประสบการณ์ของผมนะฮะ การต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆผมทราบว่าศาลยก คำร้องไปหลายประเด็น โดยเฉพาะเรื่องการสนับสนุนการล้มล้างการปกครองประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ที่เราสืบพยานกันยาวมากแต่เนื่องจากมันเป็นการเชื่อมโยงกับพรรคก้าวไกลแล้วแล้วผมชนะ และในคดีส่วนตัวธนาธรศาลศาลตัดออก สุดท้ายมันก็จะเหลือประเด็นเรื่องเขากล่าวหาว่าผมเนี่ย ไปกล่าวหาว่าเขาจะถูกดำเนินคดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งผมก็เชื่อมั่นในข้อมูลและพยานหลักฐานต่างๆและผมก็ได้เบิกความต่อศาลอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ทุกคำพูดที่ผมพูดเอามาจากสื่อทั้งสิ้น ไม่ใช่ผมสร้างหรือมโนขึ้นมาเอง และที่สำคัญที่สุดคือผมก็ได้ชี้ให้ศาลท่านเห็นว่าการดำเนินคดีหนึ่งสองมันเกิดขึ้นจริงและผมก็ได้เป็นพยานในการเบิกความด้วยอันนี้คือข้อเท็จจริง แต่ศาลท่านจะตัดสินใจยังไงในสายวันนี้ผมว่าอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงน่าจะรู้คำตอบครับ
ในกรณีที่คำพิพากษาเป็นบวกกับทางฝั่งคุณหมอครับ จะมีการฟ้องร้องกลับไหมฮะในฐานะที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ย
คือด้วยสไตล์ผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมานั่งค้าความสังเกตดูนี่ ชีวิตทางการเมืองนี้ผมฟ้องแค่หนึ่งคดี ก็คือฟ้องคุณพิมรี่พายแล้วผมชนะด้วยได้เงินด้วย งั้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมถือว่าทำบุญงั้นผมผมอยากจะบอกพวกเราเป็นนักการเมืองด้วยกันเนี่ยเราบอกเราเป็นนักประชาธิปไตยเราต้องรับฟังผมก็รับฟังเข้ามาตลอดแล้วก็อะไรที่ไม่ถูกต้องผมก็ชี้แจงแต่เวลาผมแสดงความคิดเห็นบนหลักการเนี่ยคุณต้องฟังผมบ้างไม่ใช่คุณฟ้องและที่อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนการฟ้องของเขาฟ้องที่ตัวเลข ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือสัญลักษณ์ของวันเปลี่ยนแปลงการปกครองทั้งสิ้น ซึ่งมันมีนัยยะทางการเมือง ดังนั้นถ้าคุณอ้างว่าคุณเป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริงคุณต้องรับฟังพวกเรา แล้วก็อะไรถูกอะไรผิดคุณก็ไต่ตอง ไม่ใช่อะไรคุณก็ฟ้อง และผมย้ำนะครับว่า เขาฟ้องเยอะมาก คนที่มีความเห็นที่ขัดแย้งเขาฟ้องเยอะมาก และเชื่อไหมครับว่าทุกครั้งที่มีการฟ้องเนี่ย เขาจะต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองแสน บาท ไม่รวมค่าทนายนะ เท่ากับว่าเขาเขาสูญเสียเงินเยอะมากในการที่จะปิดปากประชาชน อย่างเงี้ยไม่ใช่ของจริงฮะ งั้นเดี๋ยวรอฟังคำพิพากษาของศาลนะเดี๋ยวอาจจะเจออีกรอบก็ได้ฮะ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาสัก ผมคิดว่า สองสาม นาทีไม่นาน แต่ที่เสียเวลาเยอะก็คือทางฝั่งฝั่งโจทก์มาช้า ศาลก็ต้องรอให้ฝั่งโจทก์มายืนรับฟังด้วย
มาไหมครับคุณธนาธร
อ่าธนาธรไม่ได้มา มีแต่ผู้รับมอบอำนาจมา
สัญลักษณ์อะไรฮะ
และด้วย
สัญลักษณ์อะไรเมื่อกี้ชูกำปั้นสัญลักษณ์อะไร
อ่า ลงมาก็บ่งบอกถึงชัยชนะฮะ ผมชนะการที่เขาฟ้องคดีครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ครั้งแรกคือช่อฟ้อง ครั้งที่สองก็คือพิธากับในนามพรรคก้าวไกลฟ้อง และครั้งนี้เป็นครั้งที่ตัวธนาธรฟ้องเอง เป็นครั้งที่สามที่ผมชนะเขา ผมถึงอยากจะบ่งบอกกับพวกเขานะครับว่าการที่พวกคุณฟ้องคนอื่น ฟ้องประชาชนพร่ำเพรื่อเนี่ยนอกจากคุณเสียเงินเยอะนะ แต่ละคดีคุณเรียกผม ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คดีก่อนก็เรียกแบบนี้ แล้วฟ้องคนอื่นๆก็แบบนี้ และส่วนใหญ่คุณก็แพ้ คุณอาจจะมีตังค์เยอะก็จริง แต่มันบ่งบอกประชาชนแล้วนะครับ ว่าให้พี่น้องตระหนักว่าคนพวกนี้อ่อนประสบการณ์ วันใดถ้าคนพวกนี้บริหารประเทศนะการที่ตัดสินใจการอ่อนประสบการณ์แบบนี้ ประเทศชาติจะเสียหาย ประเทศชาติจะล่มจมนะงั้นอนาคตพี่น้องจะยังไงก็แล้วแต่คิดให้รอบคอบ ที่เขาบ่งบอกว่าเขาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศผมเห็นการดำเนินคดีของเขาเอาเฉพาะผมคนเดียวสามคดีเขาแพ้รวดเนี่ย ผมว่าประเทศจะเปลี่ยนแบบยูเครนนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อแบบนั้น
วันนี้เอ่อเมื่อสักครู่ศาลวิเคราะห์ว่ายังไงบ้าง
คือประเด็นที่เขาฟ้องร้องผมตอนที่ผมประกาศชัดเจนว่าผมจะต่อสู้กับพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าและม็อบสามนิ้วและมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการล้มล้างการปกครองซึ่งประเด็นพวกนี้ศาลตัดออกหมด ศาลเหลือแต่เฉพาะประเด็นที่ผมบอกว่าเขากำลังถูกคปท.ดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งศาลก็ได้พิเคราะห์ตามข้อเท็จจริงแล้วว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมันมีข้อมูลผ่านสื่อออนไลน์ผ่านสื่อมวลชนลงชัดเจนว่าปอทก็ประกาศว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีดังนั้นการที่ผมสื่อสารข้อมูลเหล่านี้กับประชาชนไม่ถือว่าเป็นการฟ้องเป็นการหมิ่นประมาทก็เท่ากับว่ายกฟ้อง
อืม
หลักมีอยู่แค่นี้เอง
แต่การเริ่มเนี่ยเป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น เพราะมันเป็นศาลชั้นต้น
ถูกต้องเขามีสิทธิอุทธรณ์
อ่า
แต่ในข้อเท็จจริงที่ผมต่อสู้เนี่ยเราต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริง ผมมีพยานหลักฐานหมดไม่ใช่เอาแค่พยานบุคคลมามามาสืบเนี่ยเอาหลักฐานจากสื่อเป็นคนลงแล้ว ผมถูกฝึกมาให้พูดความจริง งั้นเวลาผมโพสต์ Facebook ที่เป็นข้อมูลต่างๆผมจะมีเอกสารอ้างอิงหมด ดังนั้นผมเลยไม่เคยกลัวแต่เสียเวลา อืม มีใครถามอะไรไหมครับ อืมโอเคครับขอบคุณนะครับ อืม อืม อืม
อันนี้ชูมือหมายถึงอะไรครับ
ผมชนะอีกรอบแล้วครับ <laughs> ผมชนะครับ เราบอกนะครับว่าไม่ต้องฟ้องผมอีกแล้วนะยังไงผมก็ชนะ เออมีอะไรเรามาคุยกัน คุณไม่พอใจประเด็นไหนคุณเปิดทีวีช่องไหนก็ได้ผมไปเจอคุณได้หมด ให้ประชาชนได้ฟังข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยเสียดายตอนที่เราสืบพยานในศาลเนี่ย มันมีข้อเท็จจริงต่างๆเยอะซึ่งโอกาสที่ประชาชนจะได้ฟังน้อยดังนั้นต่อไปนี้มีอะไรคุณท้าผมเลยช่องไหนก็ได้ทีวีของคุณก็ได้ที่ไหนก็ได้ผมไปได้หมดทุกที่ โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองและเรื่องล้มล้างการปกครองเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ฮะ อืม